สวัสดีค่ะ เจอกับครูจิ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ภาษาไทยง่ายจิ๊บจิ๊บ วันนี้ครูจิ้มมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง งั้นเรามาฟังเพลงด้วยกันเลยค่ะ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฟังจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน เด็กๆลองทายดูสิคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้ก็คือเรื่องการแต่งประโยคต่อนั่นเอง เมื่อวานนะคะ คลิปที่ผ่านมาคุณครูสอนเด็กๆเกี่ยวกับการแต่งประโยค วันนี้อยากให้เด็กๆมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูก็เลยนำเรื่องแต่งประโยคเนี่ยมาสอนอีกครั้งหนึ่ง1 บวก 1รวมเป็น2 ครั้งเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้มี 3 ข้อ ข้อ 1 นักเรียนสามารถแต่งประโยคได้ ข้อ 2 นักเรียนท่องจำเพลงกล่อมเด็กได้ ข้อ 3 นักเรียนบอกความหมายของคำได้ เรามาอ่านเจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณครูจึงนำเพลงกล่อมเด็กเจ้าเนื้อละมุนมาให้เด็กๆฝึกอ่าน ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าในเพลงกล่อมเด็กนี้มีคำกริยามากมาย ให้เด็กๆได้เรียนรู้และสามารถนำไปแต่งประโยคได้ คำกริยามีความสำคัญอย่างไร ที่เราเรียนเมื่อวานประโยคมี3ส่วนคือ ประธานกริยากรรม ประโยคใดไม่มีกริยา จะไม่เป็นประโยคนะคะ อ้าว แล้วจำได้ไหมว่ากริยาหมายถึงอะไร กริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนาม เพื่อให้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เรามาดูคำกริยาจากเพลงกล่อมเด็กเจ้าเนื้อละมุนกันบ้างนะคะ คำแรกเลย กอเอะบอ เก็บ เก็บหมายถึง เด็ดเอามา ปลิดลงมา คำต่อไป มออามา มา หมายถึง เคลื่อนเข้ามาหาตัวผู้พูด หรือว่าเรียก เรียกมา เดินมา ต่อไป รออยรอยไม้โทร้อย ร้อย หมายถึง สอดด้าย หรือสอดเชือกเข้าไป ต่อไป หอไอไหไม้โทให้ ให้ หมายถึงมอบ ต่อไป ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น เล่น หมายถึงทำให้เกิดความสนุกสนาน ทำเพื่อความสนุกสนานนั่นเอง วันนี้เรารู้จักคำกริยา 5 คำจากเพลงกล่อมเด็กเจ้าเนื้อละมุนแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆนำคำทั้ง 5 คำนี้ไปแต่งประโยคตามจินตนาการ แล้วก็ถ่ายรูปประโยคที่เด็กๆแต่งส่งมาในอัลบั้มที่เราสร้างขึ้นไว้ในไลน์ห้องเรียน เด็กๆทำได้ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆทำได้ทุกคนเลย งั้นลงมือแต่งประโยคกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ